สวัสดีครับ พบกันสุขสบายสไตล์ทองด้วงแบบนี้ทุกวันศุกร์นะครับ มีเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีความรู้ในหลายๆด้าน แล้วก็ มานำเสนอแล้วก็บอกกล่าวกับคนที่รู้กับไม่รู้กันนะครับ เช้าๆอย่างนี้ก็ กาแฟดำครับ อ่ามันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย ชุ่มชื่นแล้วก็ ดีท็อกไปในตัวด้วยนะครับ เช้าเช้าดื่มกาแฟนะครับจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับจริงๆคนโบราณเรานะครับสมัยคนโบราณเราเขาเรียกโอยัวนะครับโอยัวก็จริงๆก็คือกาแฟดำไม่ใส่อะไรเลยนะครับแต่เขาเรียกโอยัวแต่สมัยนี้ก็เรียกเป็น กาแฟดำเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับตอนนี้สถานการณ์โควิดเราเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ระบาด เป็นที่วงกว้างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเหมือนเราอะเอาก้อนหินเฟี้ยงลงไปในน้ำแล้วมันก็วงวงกว้างกว้างไปเรื่อยๆก็เป็นสิ่งที่ พวกเราต้องตระหนักรู้ตระหนักคิดแล้วก็ต้อง ระวังตัวเองแล้วก็ บอกไปถึงคนที่เรารักแล้วก็คนที่เราปรารถนาดีนะครับ ก็เริ่มต้นจากของง่ายๆครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดเอาไว้ในเรื่องของ การอยู่การกินบางทีเนี่ยวัคซีนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กำลังมา แล้วก็จะต้องเราอยู่กับมันเหมือนเราปลุกฝี เหมือนเรา อะไรฉีดยาไข้หวัดใหญ่อะไรอย่างเนี้ยมันก็เป็น เชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่จะต้องอยู่กับเราแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันจริงๆคนโบราณนะครับคนป่าคนชาวเขาหรือคนโบราณทำไมอายุยืนก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรแต่ก็ยืนอยู่ได้ หลักๆเนี่ยนะครับสมุนไพรไทยเราเนี่ยนะครับดีมากนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับหันกลับมามองว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยอย่างพิมเสนกระบูนนะครับของหาซื้อง่ายดีนะครับลูกประกันดีควาย นะครับแล้วก็ ว่านหางจระเข้พวกนี้นะครับผมเองนี่ก็ใช้ว่านหางจระเข้ทามานะครับที่หน้าแล้วก็ใช้แตงกวานะครับ ก็โปะบนใบหน้าก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็ ลด ความมันแล้วก็กระจัดสิวฝ้าไปในตัวด้วยนะครับอยากจะบอกคุณผู้ฟังนะครับในเรื่องของ อาอาหารการกิน นะครับในเรื่องของการกินกระชายนะครับกินใบแมงลัก กินอะไรที่มันเป็นพืชผักของเราเนี่ยนะครับใช้ได้เกือบทุกชนิดครับบางทีเราเราอาจจะยังไม่ต้องไปมองอะไรที่มันไกลนักเราเอาที่ใกล้ตัวเราอย่าง ท่านไปร้านขนมจีนก็ได้นะครับไปร้านขนมจีนท่านก็จะได้เห็นผักเยอะๆท่านก็เลือกที่เป็นเป็นผักใบสีเขียวก่อนนะครับกินไปอันไหนที่ขมนะครับหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ อันนี้โบราณก็บอกเรามานานแล้วนะครับแล้วก็ เราอาจจะต้องแวะไปร้านข้าวขาหมูบ้างเพื่อที่จะกินกระเทียมนะครับกินพริกขี้หนูพริกขี้หนูก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับกินให้มันปริมาณพอดีมันก็จะดีนะครับแล้วเราอาจจะไปร้านอาหารแกงใต้นะครับซึ่งมีผักเยอะมากหลากหลายชนิดนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราอาจจะต้องกินบางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบหรือเราอาจจะไม่ได้อยากกินแต่ว่าเรากินไปเพื่อให้มันมีสารอาหารกับ สมุนไพรไทยๆที่เป็นผักหากินง่ายเนี่ยเข้ามาอยู่ในร่างกายเรานะครับแล้วในร่างกายเราเนี่ยนะครับความร้อนของแดดเราตากแดดบ้างครับเพราะความร้อนของแดดในการตากแดดเราเนี่ยมันจะทำให้โควิดเนี่ย ตายไปนะครับยิ่งตกกับพื้นเนี่ยก็จะยิ่งความร้อนมันทนอยู่ไม่ได้นานนะครับประเทศไทยเราดีนะครับได้เปรียบคนอื่นเป็นประเทศที่มีความร้อนนะครับ แล้วเราก็ทำให้ เชื้อโรคเนี่ยมันอยู่กับเราไม่ได้นานแล้วผนวกกับตอนนี้ฝนตกลงมาเยอะๆนะครับพอมันตายปุ๊บฝนก็ตกชะล้างไป นะครับก็ฝากเรื่องราวดีๆแบบนี้ไว้ให้พิจารณาดูนะครับสำหรับคนที่รู้และไม่รู้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับฝากกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเราพบกันใหม่สุขสบายสไตล์ทองด้วงครับสวัสดีครับ